การพบกันระหว่างจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา และนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ในการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่กรุงนิวเดลีเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว กลายเป็นภาพที่ดูเหมือนจะชื่นมื่นที่สุด ก่อนที่รอยร้าวของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะเริ่มเผยออกมา และนำมาสู่คำสั่งตอบโต้กัน ขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตหลายคนกลับประเทศต้นทาง
Any involvement of a foreign government in the killing of a Canadian citizen on Canadian soil is an unacceptable violation of our sovereignty.
หนึ่งสัปดาห์หลังจากการประชุม จี ยี่สิบ ที่นิวเดลี ทรูโดออกมาเปิดเผยข้อมูลที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอินเดียมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมผู้นำกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวซิกส์ในรัฐบริติชโคลัมเบีย และได้ขับไล่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงของอินเดียออกจากแคนาดาไปแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เกิดเหตุลอบยิงฮาดิปซิงนิจจาผู้นำการรณรงค์แยกตัวออกจากอินเดียของชาวซิกส์ เขาเสียชีวิตในชุมชนวัดซิกส์ในเมืองเซอรีใกล้กับแวนคูเวอร์ ท่ามกลางข้อสงสัยเกี่ยวกับผู้อยู่เบื้องหลัง เวลานั้นนิจจาได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองของแคนาดาแล้ว เหตุการณ์ครั้งนั้นเริ่มส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่การค้าแคนาดาตัดสินใจหยุดการเจรจาสนธิสัญญาการค้าร่วมกับอินเดียในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบสาม แม้จะมีแผนลงนามร่วมกันก่อนหน้านี้ ระหว่างการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ นเรนทราโมดีบอกกับทรูโดว่าแสดงความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการประท้วงของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนซิกส์ เมื่อแคนาดากล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารนิจจา รัฐบาลอินเดียโต้กลับทันทีและขับไล่เจ้าหน้าที่ข่าว
No specific information has been shared by Canada at this stage.
กรองระดับสูง ของแคนาดากลับประเทศเช่นกัน
Then you are aware of the security threats being faced by our High Commission and consulates in Canada. This has disrupted their normal functioning. Accordingly, our High Commission and consulates are temporarily unable to process visa applications. We will be reviewing the situation on a regular basis.
สถานทูตอินเดียประกาศระงับการออกวีซ่าให้กับชาวแคนาดาชั่วคราว และตอกย้ำความตึงเครียดอีกระลอก เมื่อแคนาดาเรียกตัวนักการทูตอีก สี่สิบเอ็ด คนในอินเดียกลับมา ขณะเดียวกันการประท้วงได้จุดชนวนความขัดแย้งอีกด้านหนึ่ง ผู้สนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายต่างออกมาแสดงจุดยืนของตนเอง กดดันผู้นำทั้งสองประเทศ ทรูโดถูกกดดันให้หยุดสนับสนุนชาวซิกส์แบ่งแยกดินแดน ส่วนโมดีถูกกล่าวโจมตีว่าอยู่เบื้องหลังการลอบสังหาร ในแคนาดามีประชากรชาวซิกอาศัยอยู่ประมาณร้อยละสอง ส่วนใหญ่มาจากรัฐปัญจาบ รัฐบาลอินเดียมองว่าแคนาดาให้ที่พักพิงกับคนกลุ่มนี้เพื่อเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดนและตั้งรัฐที่ชื่อว่าคาลิสถาน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ทางการสหรัฐเปิดเผย ว่า
International mission to provide
มีความพยายามลอบสังหารคุรพัฒน์
transparency, reassurance, and confidence to the residents of Nagorno-Karabakh
วันสิงห์ปานัน คนใกล้ชิดของนิจจา
uh, and the international community that the rights and security, uh, their rights and security will be protected, consistent with the promises that Azerbaijan has made.
ซึ่งถูกสกัดไว้ได้ และได้ เตือนถึง รัฐบาลอินเดียว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการดังกล่าว ล่วงเลยมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ รายงานจากวอชิงตันโพสต์ระบุถึงข้อมูลของทำเนียบขาวในเรื่องนี้ แต่กระทรวงต่างประเทศอินเดียโต้กลับว่าข้อกล่าวหาไม่มีหลักฐานยืนยัน จนกระทั่งตำรวจแคนาดาเผยรายชื่อ สาม ผู้ต้องสงสัย พร้อมตั้งข้อหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลอบสังหารผู้นำกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวซิก ท่าทีตอบโต้ระหว่างทั้งสองประเทศยังคงปรากฏ กระทรวงต่างประเทศอินเดียระบุว่าแคนาดาไม่เปิดเผยข้อมูลและหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุลอบสังหาร ส่วนแคนาดายืนยันว่าพยายามร่วมมือกับรัฐบาลอินเดียในการดำเนินคดี แต่ถูกปฏิเสธอยู่หลายครั้ง นำมาสู่ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่แคนาดาและอินเดียออกคำสั่งขับไล่เจ้าหน้าที่ทางการทูตฝ่ายละหกคน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงข้าหลวงใหญ่ ขณะนี้ต้นตอความขัดแย้งถูกมองไปที่ความเชื่อมโยงของกลุ่มอาชญากรที่ชื่อว่าปิชโนยกับรัฐบาลอินเดีย บนความพยายามในการดำเนินคดีและสืบหาข้อเท็จจริง นักวิเคราะห์ประเมินมุมมองอีกด้านว่าทั้งโมดีและทรูโดอาจได้ประโยชน์ในระยะสั้นจากท่าทีปกป้องประเทศของตนเอง กลายเป็นนัยยะแฝงที่ต้องการเสถียรภาพทางการเมือง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าเป็นระยะสั้นเท่านั้น เนื่องจากปัญหาหลักคือความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ยังคงตึงเครียดต่อไป ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน